สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงสูตรนี้เลยจ้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรบำรุงสูตรนี้นะคะจะป้องกันโรครากเน่าป้องกันเชื้อราในดินนะคะใบหงิกใบงอใบเหลืองใบช้ำน้ำได้อย่างดีเลยค่ะและเร่งการเจริญเติบโตของน้องเขาได้ดีด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์ของป้าตุ๊กันจ้า อุปกรณ์ของป้าตุ๊วันนี้นะคะก็จะมีน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็มี นี่ค่ะนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในนมจืดนะคะเขาจะมีโปรตีนแคลเซียมนะคะวิตามิน บี สอง บี สิบสอง ช่วยบำรุงรากได้อย่างดีค่ะเร่งสีให้สวยใบเขียวใบมันเงาเลยล่ะค่ะเพื่อนๆตามด้วยนี่จ้าปูนแดงค่ะหรือปูนเคี้ยวหมากของคนแก่นะคะเพื่อนๆนี่ป้องกันโรคใบเหลืองใบหงิกใบงอใบช้ำน้ำได้ดีนะคะป้องกันเชื้อราในดินได้ด้วยจ้ามาค่ะมาดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กกันนะคะวิธีทำของป้าตุ๊กนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะใช้ปูนแดงค่ะหนึ่งช้อนชานะคะนี่เลยค่ะประมาณนี้นะคะใช้ไม่เยอะค่ะผสมน้ำเปล่าไปก่อนนะคะนี่คนผสมให้ละลายเลยค่ะป้าตุ๊จะใช้หนึ่งช้อนชาไม่เต็มช้อนมากนะคะพอละลายแล้วนะคะเพื่อนๆเทลงผสมน้ำเปล่าเลยจ้าเทลงไปเลยค่ะตามด้วยนมจืดสี่ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊นะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งสีให้สีสวยใบมันเงาเลยล่ะค่ะเพื่อนๆหมดปัญหาโรคใบเหลืองใบหงิกใบงอใบช้ำน้ำนะคะ ไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆ ไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำปุ๋ยน้ำสูตรนี้เลยนะคะ มาลดน้องแก้วสารพัดนึกกับป้าตุ๊กันเลยค่ะ นี่กำลังแตกยอดออกมานะคะเพื่อนๆ ใบสวยใบมันเงาเลยนะคะ ไม่มีใบเหลืองไม่มีใบหงิกเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆ นำมาลดเลยจ้า นี่เลยค่ะ ลดไปรอบๆกระถางนะคะเพื่อนๆ ลดไปรอบๆเลย หนึ่งกระถางนะคะป้าตุ๊ก็จะลดด้วยแก้วจัมโบ้นะคะ หนึ่งแก้วจ้า เพื่อนๆลองไปทำดูดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รับรองจะได้น้องแก้วสารพัดนึก สวยงามเหมือนของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเขาแตกยอดไหมคะ สูตร สูตรนี้นะคะ ระเบิดรากเขาได้อย่างดีเลยนะคะ รากก็จะหาอาหารได้ดีค่ะ ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ ใบสวยใบมันเงาค่ะ สูตรนี้นะคะ หมดปัญหารากเน่าโคนเน่าเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ